เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วงาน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 เออเอาใหม่เออเอาปล่อยไปเลยลูกปล่อยไปเลยมันจะส่งสำเร็จไหม แล้วว่าจะโดนไหม หลอดรู โอ้ น้องภพครับแม่เห็นน่ะมันมีคลองชลประทานที่ยาวอยู่ตรงนู้นที่น้องภพเดินไปเมื่อกี้ใช่ไหม เออแม่ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะไปลองส่งลูกบอลกันดูไหม ครับ พี่ธัญญาไหมลูก ไปไปเล่นทางนู้นกัน อันนี้อันนี้คือคลองชลประทานอันเก่าที่เราทำไว้นะคลองส่งน้ำอ่ะแต่แม่เห็นคลองอันใหญ่ตรงนู้นเลยเราน่าไปเล่นมากเลยแม่ไม่รู้ว่าใครทำไว้อ่ะ หรือว่าทะเลมันทำเอง โอ้ทะเลทำไว้หรอ ว้าวอุ้ยถ้าอย่างนั้นคลองส่งน้ำตรงนั้นก็น่าเล่นไป เดอะแฟตโอ้โหวิ่งไปเลย โอ้เฮ้ยนี่ไงเพื่อนๆนี่คือคลองส่งน้ำของจริงเลยนะ เอ้ย มันเป็นคลองส่งน้ำที่ใหญ่มากเลยอะเนี่ย โอ้เฮ้ยอย่างนั้นเราลองส่งลูกบอลกันดูซิว่ามันจะส่ง จะสามารถเป็นคลองขนส่งสินค้าของเราได้หรือเปล่า
น่าจะได้นะคะ
ให้น้องภพอ่ะเอาลูกบอลน่ะส่งที่ต้นทางส่วนพี่ธัญญาไปคอยรับที่ปลายทางนะเอากระถางไปด้วยไปลูกเดี๋ยวมันจะหลุดมือไม่ทันอ่ะเดี๋ยวน้องภพเอาลูกบอลส่งที่ต้นทางนะ อ้าวเดี๋ยวพี่ธัญญานู่นจะไปรอรับอยู่ตรงนู้นเออดูซิว่าคลองส่ง ไปเลยโอ้โห มาเลยสามสามลูกเลยลูกไม่ต้องตามหนูไม่ต้องตาม เอาใหม่เออเอาปล่อยไปเลยลูกปล่อยไปเลยเออ ดูซิว่าคลองส่งชลประทานของเราเฮ้ย มันจะส่งสำเร็จไหม พี่ธัญญารอรับปลายทางเลยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห เอ้ย เฮ้ยใช่ใช่มันไหลลงทะเลโอ้ คลองส่งน้ำของเราเนี่ยสำเร็จเลยนะ นี่เป็นคลองที่ทะเลทำให้เลยใหญ่ด้วยเห็นไหม
ว้าว
ของเราแค่นิดเดียวเองอ่ะของเขานี่ทำซะใหญ่โตเลย โอ้ยทางน้ำสวยมากเลยนะเพื่อนๆ
ด้วยแบบนี้
ลองอีกรอบหนึ่งไปลองอีกรอบหนึ่งกันไหมเอาลูกบอลใส่ตรงต้นทางนะ เดี๋ยวพี่ธัญญารอรับลูกบอลอยู่ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะส่งลูกบอลกันตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เราจะส่งลูกบอลกันตรงนี้เลย โอ้คลองส่งสินค้า อุ้ย อุ้ยคลองส่งสินค้าของเราไปแล้วเอากระถางไปรับปลายทางเลยลูกปลายทางนู้นเลย <laughs> โอ้โห โห โห เฮ้ย ว้าว คลองส่งสินค้าของเราเฮ้ยสามารถใช้งานได้ <laughs> แต่ต้องส่งอะไรลูกที่เป็นกลมๆวิ่งได้นะ <laughs> ถ้าส่งน้องภพมันจะไหลมาไหมลูก ไม่ไหล นั่งอยู่มันไม่สไลเดอร์ลงมาขนาดนั้นใช่ไหม อ๋อถ้างั้นเราต้องเป็นสไลเดอร์อย่างนี้ละอู้ อย่างนี้เลย โอ้นั่นไง น้องภพจะเป็นสินค้าส่งมากับคลองส่งน้ำนะครับ <laughs> เดี๋ยวแม่แม่มีให้น้องภพเล่นอีกอย่างหนึ่งเอาไหม นี่ เดี๋ยวเรามายิงไซเรนเฮดกันดีกว่า เอาไหมเดี๋ยวพี่ธัญญาเนี่ย
มาคาบลูกบอลหนูด้วย
หมาเหรอมาคาบลูกบอลน้องภพไปเหรอ โอ้นี่เดี๋ยวเราจะเอาไซเรนเฮดนะให้มันฝังอยู่ใต้ทรายพี่ธัญญาจิ้มมันลงไปลูกให้มันแบบยืนอะให้มันยืนฝังอยู่ใต้ทรายนะแล้วเราก็จะเอาปืนอันเนี้ย ยิงให้มันล้มเลยอุ้ยไปไหนแล้ววะลูกอะ <laughs> ยิงไซเรนเฮดให้มันล้มเลยนะโอเคไหมแต่ว่าเราจะมีระยะห่างหนึ่งเมตร นี่พี่ธัญญาจะเริ่มฝังไซเรนเฮดอยู่ริมทะเลนี่แล้วนะ โอ้ไซเรนเฮดยืนเล่นอยู่ริมทะเลเลย เอออ่ะสามตัวห่างๆกันหน่อยลูกตรงอื่นมั่งก็ได้
แล้วหนูเดินมาแล้วก็เจออะไร
เออเอาตรงนั้นนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้
แล้วหนูเดินมาเจอตัวเองก็มาให้แม่แม่กดลงไปเอาไหม
นี่เดี๋ยวน้องภพจะยิงไซเรนเฮดให้ดูใช่ไหมครับ
ใช่แล้วที่หนูไปดู
เอาไปลึกๆเลยลูกจิ้มไปลึกๆอ่ะเดี๋ยวนะแม่เอาไซเรนเฮดไปฝังก่อน อ้าว โอ้น้องภพครับเราอยู่ในดงไซเรนเฮดสามตัวเลยเอ้ยแล้วนั่นตัวอะไรน่ะ
อันนี้เหรอ
<laughs>
ตัวหมอบก
ตัวสมอบก ไม่ใช่ไซเรนเฮด เราจะดูซิว่า เอออันนั้นปักปักเขาปักเล่นๆเราจะดูซิว่าเราจะยิงใช้กี่นัดห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรครับ
ให้ยืนระหว่าง
เออให้ยืนในวงกลมดีกว่าโอ้นี่มันก็ไกลไปเดี๋ยววงใหม่วงใหม่
จะวงตรงนี้
แค่ตรงนี้เออป๊าป๊าขีดให้ขีดให้ให้ขีดให้ เอ้ยเล็กไป ลบด้วยเท้าเอาเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมันก็ใกล้ไปนะ เส้นดีกว่าห้ามเลยเขตนี้ห้ามเลยเขตนี้ ห้ามเลยเขตนี้ เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นไปทำไม
เอาน้องพบมาทางนี้ลูก นี่มายิงตรงนี้
เออกติกาคือห้ามเลยเขตนี้นะคะดูซิว่า เอาตรงใกล้ ถ้าเอาอย่างนั้นมันก็ได้สิลูก <laughs> ยิงโดนไหม ยิงโดนปะ ลองให้ป๊าป๊ายิงดูว้า challenge นี้ต้องลองให้ผู้ใหญ่เล่นดูว่า มันอยู่หลังเส้นแล้วป๊าป๊าจะยิงโดนหรือเปล่าเนอะ อ่ะ ลองดูซิแล้วเดี๋ยวน้องภพค่อยไปเอาเส้นในเดี๋ยวขีดเส้นในให้เด็ก โอ้มันต้องท่าอย่างนั้นเลยใช่ไหมเพื่อนๆดูนะว่าจะโดนไหมอ้าวว่าจะโดนไหมอ่าไม่แม่นเลย
ต้องลองก่อน
อ่ะยิงไป
ลองปืนก่อน
ต้องลองระยะดูซิว่าป๊าป๊าจะ ยิงมันได้หรือเปล่า โอ้
เบาไป
ปืนมันเบาไป
ใช่เข้าไปหน่อย
ต้องเข้าไปอีกนิดนึงโอเคได้ได้ขีดใหม่ขีดใหม่ ลบเส้นขีดใหม่
สักระยะเนี้ยได้เลย
อ่าระยะนี้เฮ้ยน่าจะได้แน่นอนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ดูก่อน
ลองสิ โอ้โหแต่ว่าเราฝังแน่นด้วยนะ แล้วรู้ที่ว่าจะใช้กี่นัดเมื่อกี้โยนไปแล้วหนึ่งนัดใช่ไหม
ใช่
อ่าลองดูสิ
นี่เลย
ลอดรู <laughs> อันนี้ลอดรู
วันนี้เราจะยิงได้หรือเปล่า
ลองดูซิพี่ธัญญาลองยิงลองพบลองยิงซิดูซิ โดนไหม
โดนแต่
โดนแต่มันฝังแน่นโหแน่นเกินไป ฝังให้มันแบบล้มง่ายๆหน่อย
ไม่กระเทือนเลย
ไม่กระเทือนเลย ยิงไซเรนเฮดให้ล้มถ้าใครยิงได้เดี๋ยวไปเอาเป๊ปซี่มากินเย้
มาลองดูตัวนี้ก่อน
ถ้ายิงล้มได้ครบสามตัววันนี้เดี๋ยวได้กินเป๊ปซี่นะ เราจะลองยิงใช่ไหม เออโหโห ล้มเลยอ่ะจ่อเผาขน <laughs> โอ้เอาลองลองตัวนี้ที่ลองตัวนี้สินี่ลองตัวนี้สิเนี่ย ปากแต่เนี่ย ดึงดึงดึงเปิดอะไรนะเปิดประตูน้ำให้หนูหน่อย ไอตัวปากไงลูกยิงก่อนเลย ว่าจะได้ไหมดูสิ
นอนเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหเผาขน
หนึ่งนัดแล้วหนึ่งนัด โอ้ย
เอาไว้ตรงล็อก
เออเอาใหม่เอาใหม่ดูสิดูสิดูสิ โอ้ลอดรูล้มไปแล้วหนึ่งตัวนะตัวนู้นนะยังเหลือตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองให้พี่ธัญญากับป๊าป๊าช่วยกันยิงหน่อย อืมแน่นเกินเดี๋ยวมันไม่ออก โอ้ โอ้ ทีเดียวหงายเลยเผาขนเอาลองดูอ้าวตัวนี้มันหงายก่อนแล้วเนี่ยยังไม่ทันยิงแล้วหงายแล้ว
พร้อมยังอ่ะพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมแล้วบอกว่าป้าเดี๋ยวป้าป้าจะปล่อย
ทำแล้ว
สามสอง โอ้โห
โอ้โห
ยังอยู่ทนนะครับนอนไว้นอนไว้นอนไว้ยิงใหม่
ยังอยู่ทนยังอยู่ทน ความที่มันอ่อนลู่ลม
ยิงใหม่นะครับ ยิงใหม่ครับ โอ้โห
โอ้ลอดรู <laughs> เหมือนจะลอดรู
ทนมากเลย
โหนอนเลยนะคะ ลงทุน
โอ้ย
อือหือทนนะทน
หมุนหัวหมุนหัว อ้าว
แปลกอันนี้ด้าน
โดนคาง
โดนกลางตัวเองโอ้ ไหนเจอปลาไหนไหนไหน
กำลังจะ
จับดิ
รอแป๊บรอแป๊บ
ไหนอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาตัวน้อยอ่ะในนี้มีเหรอ ไหนอ่ะโอ้ตัวโตขี้หมา น้อยเกินอ่ะ
ดูนะครับทุกคน
จะจับได้มันหรือ
คน น้องพบเดี๋ยวครับ
โอ้นั่นมันก็เล็กเกินไปป่ะ
เฮ้ยปลาปลากระเป้า ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่เหรอ
ไหนอ่ะ โอ้ไม่ใช่แล้วบ้างตัวน้อยๆขนาดนั้นอ่ะ นี่เพื่อนๆนี่นี่ปลาตัวน้อยเต็มเลยมีปูด้วย
นี่ไงป๊าป๊าได้แล้ว
ไหนอ่ะ
มันเป็นปลามงกุฎ
โอ้ ปลามงกุฎ
เนี่ยมันเป็นปลามงเขาเรียกปลามงกุฎ
ตัวน้อยโอ้โหปูเสฉวน
โอ้ ดูด้วย
โอ้ยมีปูเสฉวนด้วยน้องภพโอ้ปลามงกุฎเหรออุ้ยปูเสฉวนเต็มเลยอะไอ้ที่เราเหยียบเหยียบไปนี่มันก็โดนโอ้นี่นี่นี่เต็มเลยอะเต็มเท้าแม่เลยอะ โอ้เนี่ย
ปลามงกุฎ มงกุฎนี่
โอ้ปลามงกุฎมงอุดอะมองอุดเหรออ๋อไม่ใช่
มงกุฎ อ้วนตับเลย
อืดูดิ
แสดงว่ากินดี
เดินกันยิบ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 เต็มไปหมดเลยปะ
น้องผมอย่าจับอย่าจับอย่าจับ
เต็มไปหมดเลยปะเนี่ย
เนี่ยเออใช่
โอ้ นี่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 มือบัง โอ
โอ้เต็มเลย้
เยอะแยะเลยอะนี่นี่นี่ นักหนาเลยน้องภพปูเสฉวนน่ะ เยอะมากเดินกันดุกดิกดุกดิกเต็มไปหมดเลยอะยังเหลือไซเรนเฮดอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้
ไป
ปราบให้มันหงายเก่งเลย
เรายังยิงไม่ได้ใช่ไหม
เออแม่รู้เทคนิคในการยิงแล้วเยอะมากเลยเพื่อนๆเป็นดงเลยเนี่ย
เนี่ย นี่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  โอ้โอ้โอ้
โอ้ปูเสฉวนเสฉวน
และสวนและสวน
เออปูเสเสฉวนนะคะ
ดูดิดูดิดูดิ
เป็นร้อยตัวเลยดูจี้ดูจี้
แล้วแม่
โอ้ยุกยิกยุกยิก
ปลาก็เยอะมากเลย
ปลาก็เยอะปลาน้อยๆเยอะมากและไอ้ปลาตัวน้อยๆเมื่อกี้คืนน้ำไปแล้วเหรอ
ครับ แล้ว ตัวนี้น้อยเลย
เยอะเอาเพิ่งจะเห็นเลย
ดูดิดูดิมันไปรวมมันไปรวมกันแล้ว
ก็ที่แม่บอกไงว่ามันเยอะมากเนี่ย โอ้ เป็นร้อยๆไม่รู้กี่ร้อยเนี่ย
เอา
เต็มคาราเบลเลยใช่ไหมลูกตรงเนี้ย
เต็มพอแล้วแม่ออกเก็บเที่ยว
ไอ้เจ็ดเวลเลยไปเฮ้ยเรายังเหลือไซเรนเฮดอ้าวหน้ามันคว่ำไปแล้วอ่ะ
ปล่อยปุ๊บหนูก็ยิงนะ สามสอง โอ้โห
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไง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 เอือ
โอ้โห
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไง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 เอือ ในที่สุด ไซเรนเฮดก็ตายหงายเก่งไปแล้วโอ้ เราก็ชนะ
เราก็ชนะ
เอาไซเรนเฮดไปเก็บเลยสามตัว
อ่าจะเอาไซเรนเฮดไปลงทะเล
เอาไปลงหม้ออ้าวไม่ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็มาพัก ที่แม็กแคมป์ ปรากฏว่าตู้เสีย อ่า แล้วทำไงกันดี ก็ไม่ต้องซัก เดี๋ยวเราไปหยอดตู้ในรีสอร์ทดีกว่าแม่ว่าน่าจะมีเอองั้นก็เดี๋ยวเราไปชาร์จไฟเนาะ โอเค เอานี่ครบแล้วเหรอแล้วชุดว่ายน้ำล่ะ
อยู่ในโน้นก็จะลองมาดูก่อน
อ๋อยังมีอีกหนึ่งเซตใช่หลังจากที่เราไปหาดนวกรมานะคะ เอ่อเมื่อคืนนี้แล้วก็เล่นน้ำยันเที่ยงเลยนะ <laughs> ออกมาบ่ายสองนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปชาร์จไฟกันดีกว่า ที่ พี ที Max Camp นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ พี ที เดี๋ยวเราจะชาร์จสถานี Elex นะคะ ไปต่อ ถึงแล้วเราจะชาร์จกันที่ Elex พี ที